ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นไอจีอ๋อมสกาวใจ โพสต์ฟาดประยุทธ์แบบนี้ วันที่ หนึ่ง มีนาคม หกหก มีประเด็นฮือฮาที่ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บางช่วงบางตอนผู้สื่อข่าวถามว่า ในวันเดียวกันพรรคเพื่อไทยจะเปิดตัวนายเศรษฐาทวีสิน ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แล้วพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีตัวชูอย่างนั้นบ้างหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าแล้วเขาเด่นตรงไหนล่ะที่เสนอชื่อเขามา เขาเก่งตรงไหน เขาทำอะไรมา เขาทำธุรกิจ และประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ ล่าสุดอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์นักแสดงพิธีกรชื่อดัง และเป็นว่าที่สสกทม เขตสะพานสูงพรรคเพื่อไทย ได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว แอดอ๋อมสกาวใจ บอกว่าถามคนอื่นว่าเขาเก่งอะไร ขอถามกลับ คุณล่ะเก่งอะไร มาตรงนี้ได้ก็ปล้นมานะ ธุรกิจครอบครัวและญาติตรวจสอบได้ไหม กู้เก่งคือผลงานใช่ไหมพร้อมแคปชั่นระบุว่า นี่ยันเหลน งานโบแดง ขอขอบคุณภาพอ๋อมสกาวใจ ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ